ผู้หญิงคนหนึ่งนะ มีลูกน้อยนะ อายุแค่ สามสี่ ขวบ เปิดเทอมวันแรกเนี่ย เธอก็ พาลูกไปส่งที่โรงเรียน ระหว่างทางก็ ผ่าน เพิง ที่เขา ขายไข่ต้ม ขายถั่วทอด ขายหมูปิ้ง เจ้าของร้านเนี่ยเห็นเด็ก ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะ ก็ ถามว่าหนูชื่ออะไรนะ อยู่ชั้นอนุบาลอะไร คุยกับเด็กสักพักก็ ยื่นไข่ต้มให้นะหนูเอาไปกินที่โรงเรียนนะ เด็กก็ดีใจ พ่อแม่ก็ยิ้มแม่ก็ยิ้ม วันต่อมา ผ่านร้านผ่านเพิง ที่ว่าเนี่ย เจ้าของร้านก็ยื่นไข่ต้มให้เด็ก ด้วยความรักด้วยความเอ็นดู แล้วก็ทำงี้ทุกวันทุกวัน นะ ผ่านไปเป็นเดือนนะ แล้ววันหนึ่งเนี่ย แม่ก็ พานักเรียน ไปโรงเรียน ก็เหมือนเดิมนะผ่าน เพิงที่ขายไก่ไข่ต้มแล้วก็หมูย่าง เจ้าของร้านก็ยื่น นะไข่ต้มให้เด็กเหมือนเคย แต่คราวนี้แม่ของเด็กบอกว่าเนี่ย แค่ไข่ต้มเท่านั้นเหรอ แม่เด็กไม่พอใจนะ คงคิดว่าเนี่ย น่าจะให้อย่างอื่นด้วย หรือให้อย่างอื่นบ้างเช่น นะ หมูทอดเป็นต้นนะ ที่จริงแม่ของเด็กเนี่ยถ้าเกิดมองว่าการที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาให้ไข่ต้มกับลูกเนี่ย มันเป็นความเอื้อเฟื้อมันเป็นความพิเศษ เธอคงจะไม่พูดอย่างนั้น แต่ที่เธอพูดอย่างนั้นเนี่ยคงเพราะว่ามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว การที่ พ่อค้านี่ มอบไข่ต้มให้กับลูกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ก็เลยไม่ได้ชื่นชมไม่ได้ยินดีอะไร บางทีถึงกับจะมองว่าเนี่ย น่าจะให้มากกว่านี้นะ ความเอื้อเฟื้อเนี่ย พอเราได้รับเนี่ย วันแล้ววันเล่าเนี่ย ถ้าไม่ระวังนะเราก็จะมองเป็นเรื่องธรรมดา เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องทำอย่างนั้น แล้วลึกๆเนี่ยก็คาดหวังว่าเขาน่าจะ ทำได้มากกว่านั้นนะหรือให้อะไรเรามากกว่านั้น นี่สมมติว่าถ้าเกิด พ่อค้าเนี่ย ไม่ยื่นไข่ต้มให้กับเด็ก วันหนึ่งเนี่ย แม่คงจะไม่พอใจทำไม วันนี้ไม่ให้ไข่ต้มอีก นะ เพราะเขามองว่าเป็นหน้าที่ ของ ชายคนนั้นไปแล้ว บางทีเราก็ทำงี้กับพ่อแม่เหมือนกันนะ พ่อแม่เนี่ย ดีกับเรา ตั้งแต่เราจำความได้เนี่ย พ่อแม่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเราเมตตา จนบางทีเราเผลอนึกไปนะว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านจะทำอย่างนั้น เราก็เลยไม่ยินดีเท่าไหร่ ถ้าบังเอิญวันไหนเนี่ยท่านไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะโกรธเลยนะ บางทีบางคนเนี่ยพ่อแม่ดีกับลูก ลูกอยากได้อะไรก็ซื้อให้ เป็นงี้มาจนกระทั่งลูกเนี่ย ชินชา วันหนึ่งลูกอยากได้ นะโทรศัพท์มือถือ พ่อแม่ไม่ให้ อาจจะเพราะเห็นว่าเนี่ย มันสิ้นเปลืองหรือเพราะว่าเด็กๆเอาไปเล่นเกม แล้วลูกโกรธเลยนะ หาว่าพ่อแม่ไม่รักลูก นะ ไอ้ความดีที่พ่อแม่ทำนี่มัน มันกลายเป็นโมฆะไปเลย เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นหน้าที่ พอเราเห็นว่ามันเป็นหน้าที่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ชื่นชมนะ ถ้าวันไหน ไม่ได้รับสิ่งนั้นหรือพ่อแม่ไม่ทำอย่างนั้นกับเรา เราก็จะไม่พอใจ หาว่าเขาบกพร่อง บางทีพ่อแม่ พูดดีกับลูกมาตลอด และมีวันหนึ่งพ่อแม่เกิดอารมณ์เสียก็ว่าลูก นะ ลูกนี่เสียใจมากจดจำแต่เหตุการณ์วันนั้นเอาไว้ เหตุการณ์ดีๆก่อนหน้านั้นเนี่ยที่พ่อแม่ทำกับลูกมาตลอดสิบปีบางทีสิบห้าปีสิบปีเนี่ย มันไม่มีความหมายเลย เพราะอะไร เพราะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องหน้าที่ ตรงข้ามการที่ พ่อแม่ว่าลูกเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา จดจำก็เลยจดจำเอาไว้ แล้วก็มา ย้ำเตือนซึ่งก็มีแต่จะกรีดแทงใจตัวเองว่าแม่พ่อไม่รักเรา นะ ลืมไปว่าเนี่ย ท่านทำดีกับเรามาตลอด ถ้าจะนับครั้งก็เป็นหมื่นครั้งได้ แต่มีครั้งเดียวที่ท่านไม่ได้ทำอย่างนั้น เราก็เสียใจแล้วก็โกรธนะแล้วก็จดจำเฉพาะไอ้ครั้งนั้นเอาไว้ ไอ้หมื่นครั้งเนี่ยที่ท่านทำทำดีกับเราเนี่ยเราไม่สนใจ เพราะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นความพิเศษนั่นที่ท่านทำอย่างนั้นกับเราเนี่ย เราก็จะชื่นชมนะ เราก็จะยินดีเราก็จะขอบคุณเกิดความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ ถ้าเรามองใกล้ตัวหน่อยนะการที่เรามีสุขภาพดีเนี่ย ถ้าเรามองเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย เราก็จะไม่รู้สึก ขอบคุณนะหรือรู้สึกว่า มันเป็นโชคนะที่เรามีสุขภาพดียังหายใจได้ยังมีกำลังวังชา ยังกินอิ่มนอนอุ่น แต่ถ้าเรามองว่าไอ้การที่เรามีสุขภาพนี้มันเป็นความพิเศษ ตรงข้ามนะเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย เรามองว่าเป็นความธรรมดา เราก็จะไม่ทุกข์มากนะ แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาเจ็บป่วยนี่มองว่าไม่ธรรมดา หรือมองไปถึงว่าเป็นความซวยความย่ำแย่ แต่ช่วงเวลาที่มีสุขภาพดีเนี่ยเรามองเป็นเรื่องธรรมดา เราก็เลยไม่ได้ชื่นชมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีอะไรเลย แต่ถ้ามองกลับกันนะว่าเออการที่เราเจ็บป่วยนี่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะคนเราเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บ ส่วนการที่เรามีสุขภาพดีเป็นเรื่องพิเศษ นะ มันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าจะมีหรือเกิดขึ้นกับเราไปตลอด มันก็เมื่อความดีของพ่อแม่ที่ทำกับเราเนี่ยถ้าเรามองเป็นความพิเศษ นะแต่วันไหนที่ท่านอารมณ์เสียกับเราหรือบางทีท่านไม่ได้ทำดีกับเราอย่างที่เคยเป็นเรื่องธรรมดา ของปุถุชนเราก็จะไม่ทุกข์ แต่เป็นเพราะเรามองตรงข้ามนะว่าการที่ท่านทำดีกับเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่ท่านพูดไม่ดีกับเราเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ต้องจดจำ คนเราเนี่ยถ้าว่าหัดมองแบบนี้มั่งนะว่า ไอ้ความดีที่คนอื่นเขาทำกับเราหรือการที่เรามีสุขภาพดีเป็นเรื่องพิเศษ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ตลอด วันที่พ่อแม่เกิด ป่วยเกิดเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมา ไอ้ความดีท่านที่ท่านเคยทำกับเราก็จะหายไปเลยไม่ต้องพูดถึงว่าเวลาที่ท่านจากไป สุขภาพเราก็เหมือนกันนะ ตอนนี้สุขภาพดีไม่ใช่ว่าเป็นของตายนะ มันเป็นความพิเศษที่ร่างกายเรา ทำงานได้ปกติร่างกายเราก็มี องค์ประกอบเป็นพันเป็นหมื่นนะ และการที่มันประสานงานกันได้อย่างราบรื่นเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพดี ถ้าเกิดองค์ประกอบตัวใดตัวหนึ่งเกิดเพี้ยนขึ้นมาเกิดเสียขึ้นมา เราก็ป่วยได้นะ แค่สารสื่อประสาทบางตัวเนี่ยไม่ทำงานเนี่ย จากเดิมที่เรามีตื่นเช้าขึ้นมาเราสดชื่นแจ่มใส กลายเป็นว่าเราหดหู่ห่อเหี่ยวแล้วแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ ดังนั้นการที่เราตื่นเช้าขึ้นมาสดชื่นแจ่มใสเนี่ยให้มองว่า มันเป็นความพิเศษนะเป็นโชคที่เราควรชื่นชม และตระหนักว่ามันเป็นของที่จะอยู่กับเราไม่ได้นาน แค่เดียวกันเวลาเราเกิดป่วยเกิดจิตใจห่อหู่ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าสังขารเป็นอย่างนั้นเอง เราลองมองว่าความเจ็บความป่วย นะ หรือว่าความหดหู่ห่อเหี่ยว เป็นเรื่องธรรมดา ความแก่ชราเป็นเรื่องธรรมดา แต่การที่เรามีสุขภาพดี การที่เรา ยังหายใจได้ คล่อง ราบรื่น การที่เรายังมีกำลังวังชาการที่เรามีความสดชื่นแจ่มใสทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เป็นความพิเศษ เราจะขอบคุณนะ เราจะขอบคุณที่มีวันนี้ที่มีชั่วโมงนี้ที่มีเวลานี้ เช่นเดียวกันนะเวลาท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยเรามองเออมันเป็นความพิเศษนะ ส่วนการที่ท้องฟ้านี่มันไม่เป็นไปอย่างใจเรานี่มันเป็นความธรรมดา เพราะดินฟ้าอากาศก็แปรปรวนได้ คนเราเนี่ยเวลามองว่าสิ่งดีๆเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย เราก็จะทุกข์นะเวลาสิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้น แต่ทางทางตรงข้ามนะเวลาเรามองว่าสิ่งไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดา ความแก่ความเจ็บความป่วยความพลาดพลาดสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดา แต่การที่ไม่ประสบภาวะอย่างนั้นต่างหากที่เป็นเรื่องไม่ธรรมดาเป็นความพิเศษ เราจะมีความสุขนะแล้วเราจะขอบคุณ นะ เวลาเรามีลมหายใจเวลามีสุขภาพดีเวลาพ่อแม่ทำดีกับเราเวลาเพื่อนบ้านเขามีความเอื้อเฟื้อกับเรา แต่เวลาสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นเราก็มองเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้มองเป็นความซวย คนเราถ้าปรับเปลี่ยนมุมมองสักหน่อยนะ เห็นความดีที่คนอื่นทำกับเราเป็นเรื่องไม่ธรรมดาเป็นความพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องธรรมดา เราจะมีความสุขง่าย แต่ถ้าเรามองว่าไอ้ความเจ็บความป่วย นะ ความสูญเสียเป็นเรื่องไม่ธรรมดาเป็นเรื่องความย่ำแย่ความซวย แต่ที่การที่มีสุขภาพดี การที่ใครเขาทำดีกับเราเป็นความธรรมดา เราจะไม่รู้จักชื่นชมขอบคุณ แล้วก็จะ ง่ายมากที่เราจะทุกข์ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองแบบนี้บ้างนะ เราก็จะมีความสุขได้ง่าย และยอมรับความเป็นธรรมดา ที่ไม่ถูกใจเรา